สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวของเกษตรทั่วโลกนะครับ ก็ ชัยรงค์ก็มา เล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าชัยรงค์เนี่ย ได้ศึกษา เกษตรทั่วโลกนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าเดินทางไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันพุธนะครับที่ 12 พฤษภาคมนะครับ ก็ใกล้จะเข้าฤดูฝนแล้วล่ะนะครับ หลายคนก็คงเตรียมกันเต็มที่นะครับ วันนี้นะครับเรามาคุยกันเรื่องของประเทศที่ ในเอเชียนี่แหละนะครับ แล้วก็ก้าวไกลเรื่องของการเกษตรนะครับ ก็คือประเทศจีนนะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับ ว่าเขาจะก้าวหน้านำหน้าเราไป เยอะขนาดไหน หรือว่า <coughs> ด้อยกว่าเรานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ สัญญาณเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณก่อนนะ ที่เพจเกษตรธรรมทานนะครับ เราลองมาดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมรีเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค นะครับ ใครเข้ามาชมแล้วนะครับ กด ลองกดดาวมาให้หน่อยนะครับ ลองกดหัวใจให้หน่อยนะครับ แล้วก็ ทักทายมาได้นะครับ นะฮะหลายคนอาจจะ work from home นะครับ ฟังชัยลงไปด้วยนะครับ วิเคราะห์เรื่องของการเกษตรนะครับ ตอนนี้มีคนโทรเข้ามาก็ปฏิเสธการรับสายไปนะครับ ก็อย่างนี้ครับ <coughs> สามารถทักทายกันประจำวันได้นะครับ นะครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ ถ้าเสียงชัดเจนบอกผมหน่อยนะครับ เสียงชัดเจนบอกผมหน่อยนะครับ เสียงชัดเจนบอกผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของเกษตรของประเทศจีนนะครับ เขาจะค่อนข้างที่จะมีแลบที่วิจัยนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นต้นตำรับของการใช้โดรนนะครับ เป็นต้นตำรับ ของการใช้โดรนในการ บิน ในไร่เกษตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนที่จะสำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโดรนที่จะใช้ในการพ่นปุ๋ยพ่นยาต่างๆนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตของการเกษตรของเขานะครับ เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นสตาร์ทอัพเรื่องการโดรนเรื่องการเกษตรนะครับ เกษตรแปลงใหญ่เขาก็ทำนะครับ เกษตรแปลงใหญ่ก็จะเป็นพวกเกษตรที่ ใช้พื้นที่เยอะๆนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องจักรทำนะครับ เหมือนที่อเมริกานะครับ อันนี้ก็คือ เป็น เกษตรเชิงอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็คือ อย่างเช่นถั่วเหลืองอย่างเงี้ยนะครับเขาสามารถ ทำแบบตรงเป๊ะได้นะครับเพราะว่าระบบ GPS ระบบ เครื่องจักรการเกษตรเนี่ยก็คือรถไถเนี่ยตอนนี้มันติด GPS แล้วก็ให้วิ่งตรงดิ่งเลยนะครับ ไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้คนคุมเลยนะครับดูแต่ GPS อย่างเดียวอย่าให้ กระดิก ไปกลับกว่านั้นนะครับมันก็เลยได้ แปลงผักที่ตรงเป๊ะเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เขาไปร่วมมือกับที่แอฟริกาอะไรประมาณนี้เขาก็ให้โน้ตฮาวแอฟริกาไปนะครับไปช่วยแอฟริกาในการที่ว่าแก้ไขปัญหาเรื่องการ เกษตรนะครับ เนี่ยเขาร่วมมือกับหลายๆประเทศนะครับหลายๆประเทศเนี่ยบางทีแถบยุโรปก็ต้องมาดูจีนนะครับว่าทำเกษตรยังไงนะครับถึงได้ผลผลิตดีนะครับ อันนี้ก็จะแปลงดินแปลงไม่ว่าจะเป็นแปลงดินนะครับไม่ว่าจะเป็น ในโรงเรือนที่เป็นไม่ใช้ดินนะครับ เขาก็มี โน้ตฮาวทางด้านนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นของ ประเทศจีนนะครับก็ชัยลงก็ทำมาละนะครับในโรงเรือนนะครับไม่มีปัญหานะครับนะฮะส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นแปลงผักในโรงเรือนเนี่ยเขาจะยกขึ้นสูงนะครับปลูกผักต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหนีแมลงนะครับเพื่อจะ เก็บเกี่ยวเก็บอะไรง่ายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นผักไฮโดรโปนิกส์นะครับ เพราะนั้นในเกษตรของจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านนอกหรือว่าอยู่ที่ตรงไหนต่างๆนะครับเราจะเห็นโดรนเนี่ยบินว่อนเลยนะครับโดรนของเขาเนี่ยนะครับโดรนพ่นยาเนี่ยบินว่อนเลยเขาจะไม่ใช้คนพ่นแล้วนะครับลดการปะทะ ของตัวเกษตรกรเนี่ยนะครับตัวเกษตรกรเนี่ยจะต้องไม่ต้องโดน ยาฆ่าแมลงละนะครับเขาใช้โดรนบินไปนะครับแล้วก็ต่อสมัยเนี้ยโดรนมัน ทันสมัยนะครับแทบไม่ต้องมาบังคับละนะครับก็ กำหนดพื้นที่ให้มันนะครับจากจุดนี้ถึงจุด A จุด B จุด C จุด D ให้มันปุ๊บมันก็จะวิ่งเองมันจะซิกแซกเองนะครับมันจะซิกแซกซิกแซกซิกแซกจนครบนะครับเราจะกำหนดระยะห่างถ้าพ่นประมาณ1เมตร1เมตร1เมตรมันก็จะพ่น1เมตรแล้วก็กลับมา1เมตร1เมตรระยะห่างนะครับก็จะครบพอดีนะครับพอครบปุ๊บมันก็บินกลับจุดอัตโนมัติหรือน้ำยาหมดมันก็จะบินกลับจุดอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการทำการเกษตรของเขานะครับแทบไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นผลผลิตที่ได้เนี่ยของเขาจะเยอะมากนะครับของเขาจะเยอะมากนะครับ พวก ผลผลิตแปลงใหญ่นะครับของเขาจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาจะรุกทางด้านการเกษตรเพราะอะไรฮะเพราะว่าประชากรเขาเยอะประชากรเยอะปุ๊บความต้องการของสินค้าเกษตรก็จะเยอะตามนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีคนเข้ามา เยอะไหมประมาณ10กว่าคนนะครับวันนี้อาจจะ work จริงๆไม่ใช่ work from home <laughs> นะครับ Farming in China นะครับเขาก็จะมีเครื่องจักรการเกษตรบางทีเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะประดิษฐ์โน่นนี่นั่นนะถังพ่นยาแทนที่จะพ่นเล็กๆนิดเดียวเขาก็จะเอาทีเดียวเลยพ่นทีละเยอะๆเลยหัวพ่นเนี่ยติด ไปสัก10หัว20หัวนะฮะเดินทีเดียวให้ทั่วไร่เลยอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะฮะ robot นะครับ <coughs> บางทีเขาก็ใช้ robot ในการปลูก ในการดูแลนะครับแล้วก็ robot เนี่ยมันจะมี AI นะครับที่คอยเทียบระหว่างต้นหญ้ากับต้นผักนะครับอย่างเช่นในแปลงเกษตรเนี่ยนะครับมันจะมีต้นหญ้าอยู่นะครับ AI เนี่ยจะไปไล่ถ่ายรูปก่อนเทียบก่อนนะครับเราก็จะให้มันเรียนรู้ก่อนว่าอันไหนเป็นต้นหญ้าอันไหนเป็นต้นผักที่ปลูกนะครับมันก็จะวิ่งในแปลงเกษตรนะครับ AI ตัว AI robot เนี่ยไม่ต้องกลับมานะครับไม่ต้องกลับมาที่บ้านละนะก็ทิ้งไว้ในแปลงเกษตรเลยก็คือใช้โซลาร์เซลล์ นะครับมันมี GPS มีอะไรทั้งหมดครบหมดนะครับแล้วก็ร่องแปลงเนี่ยมันจะ อะไรเขาเรียกล้อของ robot เนี่ยจะพอดีพอดีกับร่องแปลง นะครับอันไหนเป็นหญ้ามันจะถอนเลยชึบ นะอันไหนเป็นหญ้ามันจะถอนทิ้ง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  นะครับอันไหนเป็น ต้นผักมันก็ไม่ถอนนะครับเพราะนั้นตอนนี้ AI มันพัฒนาไปถึงแค่ขั้นนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น AI robot เนี่ยมันจะใช้งานคู่กับ 5G นะครับประเทศจีนเนี่ยเขาติด 5G กันหมดแล้วนะครับเห็นเสาอากาศตรงนั้นไหมนะครับ เสาอากาศตรงนั้นเป็นเสาอากาศดาวเทียมแล้วก็เสาอากาศ 5G นะครับที่ผมสันนิษฐานนะครับดูเหมือนเสาอากาศ 5G นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเนี่ยอาจจะแพ้เขาถ้าหากว่าเราจะไปทำเกษตรแปลงใหญ่นะครับ ก็ของเราเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะปลูกผลไม้นะครับผลไม้พวก ผลไม้ตามฤดูกาลผลไม้ฤดูร้อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยอาจจะมีฤดูหนาวที่หนาวเรื่องโหดมากนะครับบางจุดนะครับยกเว้น ส่วนที่มาใกล้ๆแถวเชียงรายของเรานะครับอันนี้จะอากาศภูมิอากาศเขาจะใกล้เคียงเรานะครับ อย่าง12ปันนาอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นเขตเกษตรที่ว่าเป็นผลไม้เมืองร้อนนะครับแต่ว่าอย่างนี้ <coughs> เขาก็ไม่สนไงเขาก็มาเช่าที่ของประเทศที่ใกล้ๆที่ภูมิอากาศใกล้ๆเราก็คือ อาจจะเป็นเช่าที่ที่ลาวอย่างเงี้ยนะครับมานะครับ เอาละครับเสียงชัดเจนไหมครับ1 2นะครับโอเคน่าจะชัดนะครับ ครับ คุณยาสวัสดีครับขอบคุณครับที่ส่งดาวมานะครับ คุณยามาแล้วนะครับ คุณยาเป็นไงบ้างวันนี้ ทางสถานการณ์ตรงนั้นหนักไหม นะครับหนักไหมครับของจังหวัดแพร่นี่คลี่คลายลงแล้วนะครับจังหวัดแพร่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ก็ผมก็เล่าเรื่องประเทศจีนให้นะครับ ก็พวกผักผลไม้ต่างๆนะครับอย่างแครอทเนี่ยนะครับ แทบจะ 100% นะครับนำเข้าจากจีนนะครับแครอทนะครับแครอทนะครับไม่เชื่อไปที่ตลาดไทยดูนะครับกล่องที่เห็นเนี่ยนะครับ <laughs> มาจาก จีนทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่เขตที่ปลูกเนี่ยจะอยู่ที่แถว12ปันนานะครับ มาจากเชียงรายก็มา ขึ้นรถบรรทุกมาแล้วก็มาลง ที่ตลาดไทยตลาดไทยก็จะเป็นตัวกระจายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าพวกพืชผักในโรงเรือนนะครับพวกผักในโรงเรือนโรงเรือนเขาก็ขนาดใหญ่เลยนะครับกรีนเฮาส์เขามีขนาดใหญ่เลยนะครับ เอาละครับก็ พอมาถึง แลบของเขาบ้างนะครับแลบของเขาเนี่ยเขาพวกเพาะเนื้อเยื่อพวกการพัฒนานะครับ ผลิตภัณฑ์คือหรือสายพันธุ์ต่างๆนะครับเขาก็จะมีแลบที่เก่งมากนะครับแลบที่ทันสมัยมากนะครับ เขาจะพัฒนาอย่างเช่นข้าวเนี่ยเขาสามารถ พัฒนาพันธุ์ข้าวที่สามารถปลูกในน้ำเค็มได้ เห็นไหมฮะ ข้าวเนี่ยเขาสามารถพัฒนาให้ปลูกในทะเลทรายได้นะครับนี่คือแลบของเขานะครับค่อนข้างที่จะเก่งมากนะครับเขามีแลบแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการจะสู้กับเขานะครับเราก็ต้องเปลี่ยนแนว นะครับ นี่คือผักที่เขาปลูกนะครับก็จะปลูกเป็นรางเหมือนของชัยณรงค์เห็นไหมปลูก3ชั้นเลยเห็นไหมฮะชัยณรงค์ปลูก2ชั้นเขาปลูก3ชั้น4ชั้น <laughs> ก็ โอเคนะฮะเราก็ต้อง นับถือในความสามารถเขานะครับ ส่วนใหญ่แล้วแปลงเกษตรแปลงใหญ่เห็นแบบนี้นะครับถ้าไปจีนนะครับถ้าไปดูเกษตรนะฮะ จะแบบนี้เลยนะครับโดรนบินว่อนเลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> และเขาก็ส่งออกเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับอย่างแก้วมังกรเนี่ยเขาก็จะมีแก้วมังกรในโรงเรือนนะครับเขาจะรู้หมดว่าแสงขนาดไหนที่จะต้องทำนะครับเขาเช็คอุณหภูมิความชื้นทุกอย่างนะครับส่งรายงานไป นะครับแล้วก็เขาสามารถบังคับให้แก้วมังกรมีติดผล ดกได้นะครับโดยไม่ต้องรอฤดูกาลนะครับ เห็นไหมฮะ เขาก็เป็นต้นตำรับเขาทำทุกอย่างนะครับที่จะทำให้ผลผลิต ที่จะ ตอบสนอง ความต้องการของประเทศเขานะครับ เขาจะพึ่งตัวเองให้มากที่สุดลดการนำเข้านะครับเดี๋ยวอีกหน่อยทุเรียนนะเขาจะลดการนำเข้าแล้วนะครับเขาปลูกเองแล้วนะครับอันไหนที่เขารู้ว่าเกษตรกรบ้านเขาเนี่ย ปลูกไม่ได้เขาจะทำให้ปลูกให้ได้ นะครับ เห็นไหมฮะไร่ชานะครับโดรนบินว่อนนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับโดรนบินว่อนนะครับ เห็นไหมครับเรา ผ่านมาหลาย ประเทศเมื่อคุยกันทุกวันทุกวันเราผ่านมาหลายประเทศเราเห็นประเทศจีนนี่แหละที่มีแต่โดรนนะฮะโดรนบินว่อนเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนเกษตรในโรงเรือนเขาก็อันดับหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ ไร่ฝ้ายนะครับไร่ฝ้ายที่ดังที่สุดก็จะอยู่ที่ซินเจียงนะครับมณฑลซินเจียงนะครับซินเจียงกุยอูนะครับที่ว่าทำไร่ฝ้ายนะครับก็โดรนบินว่อนเหมือนกันเพราะว่าฝ้ายเนี่ยจะมีปัญหาก็คือหนอนเจาะสมอฝ้ายนะครับเขาต้องมีโดรนในการ บินเพื่อพ่นยากำจัดหนอนนะครับไม่นั้นเดี๋ยวผลผลิตเขาจะเสียหายนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะใช้โดรนนะครับนะครับแล้วก็เครื่องจักรการเกษตรนะครับแทบจะไม่ใช้คนละนะครับคนก็จะมาทำงานในเมืองหลวงนะครับในเมืองใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมดู อีกตัวหนึ่งนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะครับ การท่องเที่ยวการเกษตรนะครับของ China นะครับของจีนนะครับ เขาก็จะมีแบบนี้เขาก็จะเหมือนกันนะครับเหมือนกับที่เราคุยไปวันก่อนนะครับการท่องเที่ยวของเขานะครับก็จะไปเที่ยวในแปลงเกษตรนะครับแล้วแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านแต่ละแปลงเกษตรเนี่ยก็จะทำให้มันมีความแตกต่างให้มีเอกลักษณ์แตกต่างนะครับอย่างเช่นนาข้าวเนี่ยเห็นไหมฮะปลูกข้าวเป็นรูปโดเรมอน อย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมฮะเรา ได้ความคิดละนะครับเห็นไหมฮะแม่กราบสวัสดีครับ นะครับคุณจากนี้ไปใจเป็นหินสวัสดีครับเข้าชมเป็นครั้งแรกเลยครับขอบคุณครับเข้าชมเป็นครั้งแรก นะครับ นี่เห็นไหมฮะ เวลาเขาทำ สวนเกษตรขึ้นมาเขาก็จะทำเป็นเชิงท่องเที่ยวเหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับทุกที่เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมฮะมีทางเดินมีอะไรเหมือนกับที่ไทยนะครับเหมือนกับที่เกาหลีนะครับ ไปเก็บ ถึงสวนไปเที่ยวถึงสวนไปสัมผัสอากาศพื้นที่ถึงสวน นะครับแล้วก็แปลงข้าวเขาก็เป็นมีนาขั้นบันไดเหมือนกับที่ เวียดนามเหมือนที่ไทยแถวเชียงรายนะครับก็จะเป็นจุดที่สวยๆนะครับแล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วก็เชิญคนไปเที่ยวนะครับเพราะนั้นใครที่มีแปลงเกษตรนะครับตอนนี้รีบทำเพจได้แล้วนะครับอย่างชัยณรงค์ก็ทำเพจไว้แล้วนะครับเดี๋ยวรอเปิดแปลงเกษตรก่อนนะครับก็จะให้พวกเรามาเที่ยวมาศึกษาและมากินอาหารมากิน ผลไม้อะไรพวกนี้ที่ชัยณรงค์ปลูกนะครับ นะครับเพราะนั้นจุด ต่างๆเนี่ยนะครับเป็นการ ขายการท่องเที่ยวเนี่ยต้องเป็นการท่องเที่ยวที่กินได้ไงนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่กินได้นะครับ เป็นการท่องเที่ยวที่กินได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ รอ ภาครัฐเข้ามาส่งเสริมไม่ทันละนะครับเอกชนเราต้องทำเองนะครับเพราะนั้น มันไม่ได้ยากนะครับเพิ่มแค่ จุดเป็นจุดท่องเที่ยว ทำไร่ก็ทำให้เป็นจุดท่องเที่ยวทำไร่มะละกอก็ทำเป็นจุดท่องเที่ยวทำอะไรนะ ไร่อะโวคาโดก็ให้เป็นจุดท่องเที่ยวทำไร่สตรอเบอรี่ให้เป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ คุณเฮงสวัสดีครับคุณคูณทรัพย์สวัสดีครับคุณพี่กุลทองสวัสดีครับ มะละกอที่ปลูกไว้ไม่ขึ้นดินใหม่ทำยังไงเพลี้ยเหมือนลงเลยค่ะเดี๋ยวผมค่อยตอบเนาะมะละกอนะเดี๋ยวจะตอบแชทมาถามก็ได้ครับเพราะว่ามันจะต้องส่งรายละเอียดให้ผมส่งรูปให้ผมทางไลน์นะครับนะถ่ายรูปให้ดูหน่อยเหมือนเพลี้ยลงเนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนหรือเป็นเพลี้ยลงจริงๆนะครับมันต้องเอาของจริงมาถ่ายรูปมานะครับส่งมาทางไลน์นะไลน์ใช้ลงอยู่ข้างบนนะครับนะครับ นะครับก็การท่องเที่ยวนะครับสำคัญกับการเกษตรนะครับสำคัญจริงๆนะครับไม่งั้นเราก็ขนของไปขายแล้วไปเน่าในตลาดนะครับไม่เอานะครับให้คนที่มีเงินอ่ะเขาการออกมาท่องเที่ยวนะเขามีเงินอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วแล้วก็ขับรถมาแล้วขับ Fortuner มาแล้วก็มาที่ไร่ของเราเนี่ยนะครับแล้วเราขายผลผลิตเนี่ยมันจะขายง่ายกว่าไหม ง่ายกว่าคนที่ว่า ง่ายกว่าการที่เราขนผลผลิตของเราไปที่ตลาด ไปกองที่ตลาดแล้วรอใครก็ไม่รู้นะครับมาซื้อของเรา นะครับร้อนก็ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวการขายผลผลิตต่อไปเนี้ยนะครับเราจะต้องทำแบบนี้นะครับทำไม่ต้องทำเยอะนะทำน้อยๆแต่ว่าให้ดูแล้ว มีความสวยงามนะครับแล้วก็คนมาท่องเที่ยวคนมาซื้อนะครับนั่งรถ ขับรถมาแล้วมาจอดรถหน้าฟาร์มแล้วก็มา เอาเงินถือกระเป๋ามาด้วยแล้วก็มาซื้อมาเลือกของเราเองเขาจะเลือกสิ่งดีๆไปนะครับเราก็มอบสิ่งดีๆให้เขา นะครับแบบนี้ดีกว่านะครับ เนี่ยฮะก็ทำให้สวยๆนะครับ layout สวยๆนะครับถ้าใครไม่มีหัวทางด้านการ layout การวางแบบก็ พึ่งชัยณรงค์ก็ได้นะครับจ้างชัยณรงค์ไปทำให้ก็ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ของจีนเนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะวาง layout สวยนะครับ ออกแบบแปลงเกษตรอะไรพวกนี้สวยมากนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเขาสวยมากนะครับ เพราะนั้นการเกษตรต่อไปต้องเกษตรแบบท่องเที่ยวนะเห็นไหมแค่ปลูกดอกกุหลาบแค่นี้เองคนก็มาเที่ยวเยอะแล้ว เห็นไหมฮะ ต้องแบบนี้นะครับเอาละมาดูอีกนิดนึงนี่นาข้าว นะครับนาข้าวนาข้าว ญี่ปุ่นเหรอเจอจีนเข้าไปเห็นไหมฮะนาข้าวเขาเห็นไหมครับ นี่ได้ความคิดไหมครับ เนี่ยได้ไอเดียไหมฮะ ได้ไอเดียนาข้าวหรือยังนะครับ ก็คือ ไปวาง layout ก่อนนะครับไปวาดแบบก่อนแล้วค่อยโปรยเมล็ดไปตาม รูปที่เราต้องการ นะครับ เขาอาจจะเป็นรูป ต่างๆนะครับรูปการ์ตูนอะไรก็ว่าไปนะครับเวลาเอาโดรนบินไปถ่ายเนี่ยสวยแล้วก็เปิดร้านกาแฟในนั้นไง นะครับ แทนที่จะเป็นนาข้าวธรรมดาแล้วก็มีสะพานธรรมดาแบบบ้านเราไม่เอาปลูกเป็นรูปเป็นร่างนะครับมีข้าวก่ำข้าวสีนิลข้าวอะไรลืมผัวทำอะไรก็ ทำเป็นสีเป็นสีแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับนะได้ไอเดียแล้วเนาะนะครับชาวนาได้ไอเดียแล้วนะครับให้เด็กๆกลับมาบ้านนะแล้วก็มาทำนะครับ เอาแล้วนะครับ นี่คือ นาข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นมีอะไรอีกไหมนะครับโอเคตรงนี้นะครับ ซุ้มฟักทองเห็นไหมฮะ ซุ้มฟักทองแบบนี้นะครับแค่นี้เองคนก็มาเที่ยวเยอะเลยเห็นไหมฮะทำซุ้มฟักทอง นะครับ หรือซุ้มน้ำเต้านะครับ นี่เห็นไหมฮะ ทำแบบนี้คนก็มาเที่ยวเยอะแยะเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมฝากเลยนะครับการเกษตรต้องอิงการท่องเที่ยวนะครับการเกษตรต้องอิงการท่องเที่ยวทำยังไงนะครับเวลาเราคิดแต่เรื่องการเกษตรคิดแต่จะปลูกขายไปตลาดอย่างเดียวไม่เอาละนะครับต้องคิดว่าจะปลูกขายเพื่อให้คนมาเที่ยวสวน นะครับนะ คิดจะปลูกขายเพื่อคนมาเที่ยวสวนวันก่อนผมไปที่สารคามนะครับเห็นดอกบัวสีขาวเนี่ยสวยมากนะครับทางแวะจากขอนแก่นไปสารคามนะครับผมก็เลยยังมีความคิดว่าอุ้ยก็น่าจะทำเป็นการท่องเที่ยวนะตรงนั้นนะครับถ้าอยู่ใกล้เทศบาลตรงไหนก็ ทำได้เลยนะครับสวยมากนะครับเนี่ย สวยนะครับ เอาละน่าจะ คงวันนี้คงไม่มีอะไรนะครับก็มาดูความล้ำสมัยแล้วก็ดูความเป็นมาเป็นไปของแต่ละประเทศนะครับ ที่เขาทำการเกษตรนะครับส่วนใหญ่แล้วที่ชัยลงสรุปก็คือมันจะเป็นเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวนะครับเป็นเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวนะครับ เกษตรเพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่ชา นะครับ นาข้าวใครมีวิวสวยๆนี่ชัยณรงค์อิจฉามากนะครับ วิวสวยๆเห็นไหมฮะภูเขาแบบเนี้ยนะครับใครประกาศขายที่เนี่ยงานละ ไร่ละไม่กี่หมื่นอย่างเงี้ยรีบซื้อเลยนะครับมีทั้งน้ำมีทั้งภูเขานะครับแล้วค่อยจัดวาง layout กันนะครับ ก็วันนี้ก็คง ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวทำเล็กๆแต่ว่าให้คนเข้ามานะครับนะไม่ต้องไปขายที่ตลาดนะครับเพราะว่าราคามันไม่ค่อยดีนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มนะครับถ้าหากว่าอยากได้สินค้าอยากได้ปุ๋ยของชัยณรงค์ก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มามันมี at นำหน้าแล้วก็ชัยณรงค์ฟาร์มหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับแต่ในช่วงไลฟ์สดนี้อาจจะรับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับต้องขอกราบอภัยมาด้วยเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ